สวัสดีครับผม ออกล่าปลาไหลครับผม เหมืองกลางนาน้ำเต็มเลยครับฝนตกครับผมช่วงนี้ มาตรงนี้น้ำก็เยอะเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอหน้าปลาไหลหรือเปล่าครับผม ก็ไปครับ เผื่อจะได้ สัก 2-3 ตัวครับผม หนองนี้ครับผม แล้วก็เลาะเหมืองข้างนอกนั่นไปครับ น้ำขึ้นเยอะครับผม ฝนตกบ่อยครับช่วงนี้ ครับ น้ำเต็มเลยครับผม ตรงนี้ลุงนะครับ จะมีตัวบนนอ เดี๋ยวเรามารอดูกันครับผม ตรงนี้รูครับผม เห็นรูมันลื่นๆครับ ลองใส่ไว้ก่อนครับผม น้ำขึ้นเยอะเลยครับน้ำมาแล้วด้วยครับผม ฝนตกครับ ทุ่งลางนู้นน้ำเต็มหมดแล้วครับ จะหารูปลาไหลยากแล้วครับผม อันนี้อยู่ในน้ำครับผม ครับใส่ทิ้งไว้ครับผม เดี๋ยวเรามารอดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ครับเดี๋ยวผมไปหาไล่ใส่ก่อนครับผม น้ำเยอะมากเลยครับ รูนี้เหมือนรอยดึงครับผม เหมือนรอยดึงเชือกเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า ไม่ดึงสู้ครับ มันน่าจะอยู่ครับน่าจะอยู่ครับ น่าจะอยู่ครับผม ตัวแค่ไหนเอ่ย ตัวแค่ไหนเอ่ย ต้องใจเย็นๆครับ โอ้ดึงแล้วครับดึงแล้วครับดึงสู้แล้วครับดึงสู้แล้วครับ เบ็ดอันนี้เบ็ดตั้งแต่รุ่นที่แล้วครับผมเชือกก็ไม่ได้เปลี่ยนครับ ขึ้นยากจัง ขึ้นยากจัง ขึ้นยากครับตัวนี้ขึ้นยากครับ ตัวนี้ทำไมขึ้นยากจัง โอ้ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ดูตัวสิ โอ้โหตัวใหญ่ครับผม อุ้ย ตัวแรกก็ใหญ่แล้วครับ มาครับผม น้ำเริ่มเข้านาแล้วครับผม น้ำเยอะครับหารูยากครับ ต่อไปต้องเปลี่ยนอาชีพไปปักเบ็ดครับผม ต่อไปต้องมาหาปักเบ็ดก่อนครับผม ว่าหารูปลาไหลไม่ได้ครับน้ำเยอะครับผม ต่อไปต้องทำคลิปปักเบ็ดให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างครับ คอยน้ำลดครับผม ถ้าน้ำลดแล้วเราก็กลับมาหาปลาไหลเหมือนเดิมครับ รูนี้ตูดกระดกแล้วครับผม หัวทิ่มเลยครับ ตั้งกล้องเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่าเอ่ย น่าจะอยู่ครับผม ตัวแค่ไหนเอ่ย ขึ้นมาแล้ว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 ครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ อู้ อุ้ยตัวใหญ่ครับ อุ้ย อุ้ยใหญ่2ตัวเลยครับผม ไม่ฝาวแล้วครับวันนี้ เหมือนรูนี้จะดึงครับผม ใส่ไว้2รูใกล้กันเลยครับ นี่รูนึงครับ นี่รูครับ เหมือนรอยดึงเชือกเข้าไปครับ เดี๋ยวเราลองดึงดูครับ อู้อยู่ครับอยู่ครับ อู้อยู่ครับ อยู่ครับ เอาละ เอาละ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ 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 โอ้ยตัวสวยอยู่ครับผม โอ้ยตัวที่3ครับ ไม่รู้แรกเราไม่ทำงานเลยครับ อ้าวเหยื่อหมดครับผม แต่ไม่มีรอยดึงเชือกเข้าไปครับเหยื่อหมดครับ สรุปผลงานครับผม น้ำเยอะครับหารูปลาไหลยากครับผม แต่ก็ยังดีครับผม ได้มา3ตัวครับ ตัวใหญ่2ตัวครับผม แล้วก็ตัวกำลังกินตัวครับ หมานอยู่ครับผม ก็ ต้องรอให้น้ำลดอีกครับผม ก็เดี๋ยวถ้าน้ำขึ้นมาเยอะกว่านี้ก็จะต้องปักเบ็ดครับ พอน้ำลดเดี๋ยวเราก็มาหาล่าปลาไหลเหมือนเดิมครับผม นี่ครับกระทะบานครับผมกระทะใหญ่ๆครับ หมานอยู่ครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม